ถ้าเราเอาการสังเกต บวกกับข้อมูลที่เราเก็บ มาค่อยๆพัฒนาปรับปรุงระบบการให้บริการ ผมเชื่อว่าธุรกิจของหลายๆคนจะประสบความสำเร็จ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้มีความต้องการที่แตกต่างกันหรอกครับ โดยส่วนใหญ่มีความต้องการคล้ายๆกัน แต่ถามว่าทำไม ยังมีคนขายของเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ นี่ก็คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามนะครับ จากที่ผมสังเกตมานะครับ ส่วนใหญ่ ร้านค้าร้านขายที่ ลูกค้าหดหายนะ ส่วนใหญ่ไม่ได้เอาลูกค้าไปเป็นศูนย์กลาง ไม่ได้เอาข้อมูล ที่ตัวเองเก็บ record ไว้ ระหว่างการที่ลูกค้าซื้อกับการที่ลูกค้าจากไปนะ มาวิเคราะห์อย่างแท้จริง และก็ไม่แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด เพราะคนส่วนใหญ่ ไม่ชอบที่จะยอมรับความบาดเจ็บหรือความผิดพลาด ชอบที่จะยอมรับความสำเร็จ เวลาที่เกิดปัญหากับลูกค้า คนส่วนใหญ่ก็จะพยายามทำให้มันเงียบและสงบโดยเร็ว แต่ก็ไม่ได้กลับมาพัฒนา ในสิ่งที่ตัวเองทำในทางกลับกัน วันไหนที่ลูกค้าเยอะๆลูกค้ามีเป็นจำนวนมาก ก็กลับกระยิมยิ้มย่อง ดีใจว่าลูกค้ามาใช้บริการเยอะ การที่เราจะแข่งขันในสภาวะการปัจจุบัน ผมว่าวันนี้ ต่อให้โลกจะเดินไปอย่างไร ลูกค้าคือคน คนมีจิตใจมีจิตวิญญาณมีความรู้สึก ความต้องการของลูกค้าไม่ได้แตกต่างจากในอดีตเลย สิ่งที่จะช่วยพวกเราได้วันนี้ในการทำธุรกิจในปัจจุบันและโลกอนาคต ก็คือการ back to the basic ก็คือการทำงานพื้นฐาน ทำให้หนัก มองลูกค้าเป็นคนสำคัญ ลูกค้าคือพระเจ้าครับ Customer is God พวกเราต้องยอมที่จะให้บริการลูกค้าให้ดีที่สุด เพราะลูกค้าคือคนที่ซื้อสินค้าจากเรา มาใช้บริการเรา มาให้รายได้กับพวกเรา ทำให้เราได้มีรายได้เอาไปจับจ่ายใช้สอย เลี้ยงดูชีวิตตัวเอง อย่าลืมความสำคัญที่ลูกค้ามีให้กับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมนั่งอยู่ที่โคกหนองนานะครับ อยู่บริเวณแปลงหญ้า ผมก็ได้ปลูกต้นลำไยไว้นะครับ มีทั้งต้นที่รอดและต้นที่ตายนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับช่วงเช้าเข้าไปที่สวนพุทรานะครับ เข้าไปทำการขนดินเอาไปเทบริเวณที่ รถไถเข้าไม่ถึงนะครับ ช่วงบ่ายก็ออกมาที่โคกหนองนา สักประมาณบ่ายสามโมงนะครับ มาถึงโคกหนองนาก็ทำการให้อาหารปลา ทำการตักน้ำรดต้นลำไยนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขนะครับเมื่อมาเห็นความเขียวขจีของโคกหนองนา จากปีที่ผ่านๆมา ไม่ได้มีต้นไม้เยอะแยะแบบนี้นะครับ หลังจากที่มีน้ำ ก็ทำให้ความชุ่มชื้นกลับมายังโคกหนองนา ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในยามที่พวกเรายากลำบากพวกเราก็ต้องให้กำลังใจกัน เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำในการที่จะสร้างรายได้ สร้างธุรกิจสร้างอนาคตให้กับตัวเอง จะทำอย่างไรดีในสภาวะการที่การแข่งขันค่อนข้างรุนแรง ลูกค้าก็มีจำนวนน้อยลง ผู้เล่นรายใหม่ก็เข้ามาในตลาดเยอะแยะนะครับ อยากให้คุณหมอช่วยให้คำแนะนำที เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ วันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับ การค้าขาย ปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตมากนะครับ การที่เราจะสร้างอนาคตของเรา สร้างธุรกิจ มันจะต้อง มีการวางแผน มีการศึกษาวิเคราะห์ ใครที่วิเคราะห์ข้อมูลได้ดี ก็ย่อมที่จะมีโอกาสอยู่รอดปลอดภัย และมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับ ผมจะค่อยๆเอาประสบการณ์ผมมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองคิดตามไป ในการที่เราจะค้าขายวันนี้ พวกเราต้องเข้าใจบทบาทนะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ มันมีผู้เล่นอยู่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ขาย ฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ซื้อ ผู้ขายก็คือคนที่ทำธุรกิจนะครับ คนที่ให้บริการ ผู้ซื้อก็คือลูกค้า แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ ที่จะให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ต่อการให้บริการหรือการขายของของเรา แต่พวกเราอย่าลืมนะครับว่าในโลกนี้ ทุกคนต่างเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เพียงแต่ว่าบทบาทการที่จะเป็นผู้ซื้อ มันก็จะเป็นบางช่วงเวลา บทบาทที่จะเป็นผู้ขาย มันก็จะเกิดขึ้นบางช่วงเวลาเหมือนกัน เมื่อทุกคนต่างเคยเป็นผู้ซื้อและผู้ขาย ผมก็อยากให้พวกเราลองกลับไปมอง ในแต่ละสถานะของการที่เราเป็นผู้เล่น วันที่เราเล่นในบทบาทของการเป็นผู้ซื้อหรือลูกค้า เราทำตัวอย่างไร เรามีความต้องการจากผู้ขายอย่างไร นี่คือข้อมูลง่ายๆ ที่เราอาจจะใช้ข้อมูลจากตัวเองนี่แหละครับ ในวันที่เราเป็นลูกค้า เราก็มีความต้องการจากผู้ขายของหรือผู้ให้บริการเรา สารพัดนะครับ บางครั้งจนผู้ขายรำคาญเราด้วยซ้ำนี่ก็คือข้อมูลหนึ่งที่มาจากภายในตัวเรา และในขณะเดียวกัน ในวันที่เราเล่นบทบาทของคนที่ขายของหรือผู้ขาย เราก็จะมีประสบการณ์ว่าทำไมเราขายลูกค้าคนนี้ได้ทำไมลูกค้าคนนี้เปลี่ยนใจไม่ซื้อของเรา เราลองเอาข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์สิครับ ลูกค้าซื้อเพราะอะไร ลูกค้าจากไปลูกค้าเลิกซื้อเราเพราะอะไร นี่ก็คือข้อมูลที่พวกเราจะต้องเอามาวิเคราะห์ เพื่อที่จะได้วางแผนให้มันรัดกุม และถ้าผมอยากที่จะแอพพลายหรือนำสิ่งที่ผมเจอจากการที่ผมมาทำโคกหนองนา มาประยุกต์ให้กับท่านผู้ชมได้เข้าใจเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการทำมาค้าขายนะครับ ผมอยากให้พวกเรามองง่ายๆเหมือนที่ผมรดน้ำต้นลำไยนี่แหละครับ ต้นลำไยก็คือพืช เราเปรียบเสมือนพืชเนี่ยคือลูกค้า ผมคือคนขายของ ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลทำอย่างไรให้ต้นลำไยเกิดการเจริญเติบโต ผมก็ต้องรดน้ำพรวนดิน ให้การดูแลอย่างสม่ำเสมอ การรดน้ำพรวนดิน ก็ไม่รดน้ำมากจนเกินไป หรือน้อยจนเกินไป ผมก็ต้องคอยสังเกต พัฒนาการของต้นไม้นะครับ หลังจากที่เรา ให้การดูแลต้นไม้เนี่ย ต้นไม้เกิดพัฒนาการอย่างไร ต้นไม้ไม่ต่างกับลูกค้า ที่ต้องการการเอาใจใส่ ที่ต้องการแร่ธาตุ ที่ต้องการอาหารเสริม เหมือนกันครับ ถ้าเปรียบต้นไม้เสมือนลูกค้า ลูกค้าก็ต้องมีความต้องการที่มากมาย มีความต้องการที่หลากหลาย ถ้าเราอยากให้ ลูกค้าเรามีจำนวนมาก หรือให้การตอบรับกับการ ให้บริการของเรา เราก็ต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าให้ได้ การที่เราจะสร้างความประทับใจได้ เราทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องสังเกตนะครับว่า ลูกค้าที่มาใช้บริการเราเนี่ยเป็นอย่างไร ลูกค้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายลูกค้าอยู่ในกลุ่มไหนวัยเด็กวัยนักเรียนวัยทำงานวัยชรา ลูกค้าแต่ละกลุ่มซื้อสินค้าอะไร ลูกค้าชอบซื้อความถี่ห่างอย่างไร ลูกค้าชอบซื้อฤดูกาลไหนซีซั่นอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือข้อมูลที่เราต้องเอามาวิเคราะห์เพื่อที่จะได้วางแผนในการที่จะทำการตลาด เห็นไหมครับว่าการค้าขายหรือการสร้างธุรกิจ มันต้องใช้ข้อมูลในการประกอบการพิจารณาและการวางแผน ข้อมูลที่เรา record ไว้นั่นแหละครับ เราจดบันทึกไว้เลย เพราะข้อมูลต่างๆมีประโยชน์ ถ้าเราเอาการสังเกต บวกกับข้อมูลที่เราเก็บ มาค่อยๆพัฒนาปรับปรุงระบบการให้บริการ ผมเชื่อว่าธุรกิจของหลายๆคนจะประสบความสำเร็จ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้มีความต้องการที่แตกต่างกันหรอกครับ โดยส่วนใหญ่มีความต้องการคล้ายๆกัน แต่ถามว่าทำไม ยังมีคนขายของเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ นี่ก็คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามนะครับ จากที่ผมสังเกตมานะครับ ส่วนใหญ่ ร้านค้าร้านขายที่ ลูกค้าหดหายเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้เอาลูกค้าไปเป็นศูนย์กลาง ไม่ได้เอาข้อมูล ที่ตัวเองเก็บ record ไว้ ระหว่างการที่ลูกค้าซื้อกับการที่ลูกค้าจากไปนะ มาวิเคราะห์อย่างแท้จริง และก็ไม่แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด เพราะคนส่วนใหญ่ ไม่ชอบที่จะยอมรับความบาดเจ็บหรือความผิดพลาด ชอบที่จะยอมรับความสำเร็จ เวลาที่เกิดปัญหากับลูกค้า คนส่วนใหญ่ก็จะพยายามทำให้มันเงียบและสงบโดยเร็ว แต่ก็ไม่ได้กลับมาพัฒนา ในสิ่งที่ตัวเองทำ ในทางกลับกัน วันไหนที่ลูกค้าเยอะๆ ลูกค้ามีเป็นจำนวนมาก ก็กลับกระยิมยิ้มย่อง ดีใจ ว่าลูกค้ามาใช้บริการเยอะ การที่เราจะแข่งขันในสภาวะการปัจจุบัน ผมว่าวันนี้ ต่อให้โลกจะเดินไปอย่างไร ลูกค้าคือคน คนมีจิตใจ มีจิตวิญญาณ มีความรู้สึก ความต้องการของลูกค้าไม่ได้แตกต่างจากในอดีตเลย สิ่งที่จะช่วยพวกเราได้วันนี้ในการทำธุรกิจในปัจจุบันและโลกอนาคต ก็คือการ back to the basic ก็คือการทำงานพื้นฐาน ทำให้หนัก มองลูกค้าเป็นคนสำคัญ ลูกค้าคือพระเจ้าครับ Customer is God พวกเราต้องยอมที่จะให้บริการลูกค้าให้ดีที่สุด เพราะลูกค้าคือคนที่ซื้อสินค้าจากเรา มาใช้บริการเรา มาให้รายได้กับพวกเรา ทำให้เราได้มีรายได้เอาไปจับจ่ายใช้สอย เลี้ยงดูชีวิตตัวเอง อย่าลืมความสำคัญที่ลูกค้ามีให้กับท่าน เรา จะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ลูกค้าประทับใจให้มากที่สุด ผมหวังว่านะครับ คลิปที่ผมได้พูดมาวันนี้ จะเป็นข้อมูลให้กับใครหลายๆคน ได้ลองเอาไปทบทวน ลองไปปรับปรุง เพื่อจะทำให้ธุรกิจของท่านดีขึ้นนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ